ช่วงตัวแทนจำหน่ายขายดี สนับสนุนโดย เอส ซี พี Packaging ผู้ผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์กระดาษทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกล่องอาหาร ถุงกระดาษ กล่องเค้ก กล่องเบเกอรี่ และอื่นๆ อีกมากมาย รวมถึงกระดาษโรตีและกระดาษห่ออาหารที่ราคาดีที่สุดในตลาดขณะนี้ รับงานสั่งผลิตบรรจุภัณฑ์ เปิดรับตัวแทนจำหน่ายแพคเกจจิ้งทั่วประเทศ สนใจโทร ศูนย์สอง เก้าหนึ่งเก้า สองสองหกหก ถึงเจ็ด ศูนย์เก้าสี่ หนึ่งสามเก้า เจ็ดแปดสามหก
รวม ห้า แฟรนไชส์ค้าปลีกน่าลงทุน ครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบ เรื่องการค้ายังเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ สำคัญคือต้องเลือกสินค้าให้ถูกต้องกับความต้องการของผู้บริโภค และต้องมีการวางระบบบริหารจัดการให้มีคุณภาพ ปัจจุบันมีหลายแฟรนไชส์ค้าปลีกที่เปิดให้ผู้สนใจสามารถเลือกลงทุนได้ตามต้องการ ซึ่งเว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter ได้รวบรวมมา ห้า แฟรนไชส์ค้าปลีกที่เหมาะกับการลงทุนในยุคนี้มาฝากกัน เผื่อว่าใครกำลังมองหาโอกาสและช่องทางการลงทุน จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจมากขึ้นค่ะ หนึ่ง Office Mate Plus จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ไม่แน่นอน ทำให้เวลาเลือกลงทุนอะไรก็ต้องมั่นใจว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้อย่างมั่นคงและต่อเนื่องในทุกสถานการณ์ ดังนั้นการเลือก sector สินค้าจำเป็นพื้นฐานสำหรับธุรกิจ จึงเป็นทางเลือกที่โดดเด่นและปลอดภัย เพราะคู่แข่งน้อย ความเสี่ยงก็ต่ำมาก Office Mate Plus เป็นแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อสินค้าและบริการเพื่อธุรกิจจาก Office Mate เป็นธุรกิจในกลุ่มเซ็นทรัล ซึ่งเจาะกลุ่มลูกค้าออฟฟิศ หน่วยราชการ เอส เอ็ม อี และคนทำธุรกิจทุกรูปแบบทุกขนาด ครบครันไปด้วยสินค้าอุปกรณ์สำนักงาน ไอที เฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์นิรภัย สินค้าโรงงาน เครื่องใช้ในธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร คาเฟ่ และสินค้าเพื่อสุขอนามัย อย่างเช่น เจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย และอุปกรณ์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อ ซึ่งทั้งหมดนี้มีสินค้ารวมกว่า หกหมื่น รายการ สามารถให้คุณขายได้ในร้านแฟรนไชส์เริ่มต้นเพียงหนึ่งคูหา ซึ่งทั้งหมดนี้มีสินค้ารวมกว่า หกหมื่น รายการ สามารถให้คุณขายได้ในร้านแฟรนไชส์เริ่มต้นเพียงหนึ่งคูหา ผ่านระบบการขายค้าปลีกหน้าร้าน และการรับออเดอร์หลังร้าน จากพนักงานขายและ social commerce ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่ต้องห่วงสต็อก เพราะมีบริการจัดส่งถึงมือลูกค้าคุณทั่วไทยให้ผู้สนใจลงทุนฉีกทุกกรอบการขาย สร้างรายได้ที่ไม่สะดุด เรียกได้ว่าเป็นแฟรนไชส์ค้าปลีกมืออาชีพโมเดลใหม่ ที่เหมาะกับยุคนี้อย่างแท้จริงค่ะ โทร ศูนย์หกห้า เก้าเก้าแปด สองเก้าแปดแปด สอง ก๊อกน้ำแม่เหล็กอารีรัง ก๊อกน้ำแม่เหล็กอารีรัง โดยบริษัทวีโซกรุ๊ปจำกัด ที่ได้รับสิทธิ์แต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย ถือเป็นสินค้าในยุคคนรักสุขภาพ ที่เปิดโอกาสให้เราเป็นตัวแทนจำหน่าย โดยสามารถเลือกรูปแบบการลงทุนได้ดังนี้ หนึ่ง ตัวแทนย่อย ซื้อก๊อกน้ำพลังงานแม่เหล็ก ห้า ตัว สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ไปจนถึง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สอง ตัวแทนระดับอำเภอ แขวง ซื้อก๊อกน้ำแม่เหล็ก สามสิบ ตัว หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ไปจนถึง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาท สาม ตัวแทนระดับจังหวัด เขต ซื้อก๊อกน้ำแม่เหล็ก หนึ่งร้อย ตัว สี่แสนห้าหมื่น บาท ไปจนถึง สี่แสนเก้าหมื่น บาท สี่ ตัวแทนระดับภาค ซื้อก๊อกน้ำแม่เหล็ก สองร้อย ตัว แปดแสน ไปจนถึง แปดแสนแปดหมื่น บาท โดยเป็นการลงทุนแบบครั้งเดียว ทางบริษัทไม่มีบังคับยอดรายเดือน และผู้ลงทุนจะมีรายได้จาก สาม ทางเบื้องต้นคือ หนึ่ง กำไรจากการขายปลีก สองพัน ไปจนถึง สามพันห้าร้อย บาท สอง กำไรจากลูกค้าซื้อตรงบริษัท แบ่งให้ตามพื้นที่ตัวละ สองร้อย ไปจนถึง ห้าร้อย บาท สาม กำไรจากการแนะนำลูกค้าเปิดตัวแทนตามพื้นที่ตัวละ สามร้อย ไปจนถึง ห้าร้อย บาท เหมาะสำหรับการขายทั้งคนที่มีหน้าร้าน หรือสามารถขายผ่านช่องทางออนไลน์ สร้างเป็นอาชีพเสริมที่เพิ่มเติมรายได้ให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ โทร ศูนย์หกสาม สองสามสอง เก้าเจ็ดแปดเก้า สาม ทัดดาวทุกอย่าง ยี่สิบ หนึ่งในสินค้าขายง่ายขายดี ยุคนี้ต้องเป็นสินค้าราคาประหยัด และมีให้เลือกอย่างหลากหลาย ซึ่งแฟรนไชส์ทัดดาวทุกอย่าง ยี่สิบ โดยบริษัททัดดาวจรัสแสงจำกัด ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าและขายส่งสินค้าทุกอย่าง ยี่สิบ บาท มีประสบการณ์ในธุรกิจค้าส่งมานานกว่า สามสิบ ปี พัฒนารูปแบบธุรกิจสู่ระบบแฟรนไชส์ที่มีสินค้าจำหน่ายครบวงจร เช่น กระเป๋า สินค้าตกแต่งบ้าน อุปกรณ์เครื่องเขียน อุปกรณ์เกี่ยวกับโทรศัพท์ เครื่องมือช่างต่างๆ สินค้าพลาสติก เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ของเด็กเล่น ผลิตภัณฑ์ความงาม เครื่องครัวต่างๆ อุปกรณ์ตกแต่งบ้านเป็นต้น มีสาขาทั่วประเทศกว่า เก้าสิบเก้า แห่ง เปิดโอกาสให้คนสนใจสามารถเลือกลงทุน โดยใช้งบในการลงทุน สามหมื่น บาทไปจนถึง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามต้องการ ใช้พื้นที่ในการทำธุรกิจ ตั้งแต่ สิบสอง ไปจนถึง หนึ่งร้อย ตารางเมตร ราคาในทุกแพ็กเกจ รวมสินค้าและอุปกรณ์ทุกอย่าง และมีพนักงานผู้เชี่ยวชาญ เดินทางไปจัดร้านให้เสร็จสมบูรณ์ด้วยค่ะ โทร ศูนย์เก้าสอง หกแปดเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด และ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์หนึ่ง สามหกหกหนึ่ง สี่ ร้านยาเอ็กต้าพลัส และเซเว่นอีเลฟเว่น ถ้าพูดถึงธุรกิจค้าปลีก เราต้องนึกถึงเซเว่นอีเลฟเว่นที่ตอนนี้เดินไปทางไหน เราก็จะพบเจอ ถือเป็นร้านสะดวกซื้อที่อยู่รายล้อมตัวเรา เรียกว่าถ้ามีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ใกล้ๆ ไม่ต้องกลัวอดตาย และนอกจากเป็นธุรกิจค้าปลีกที่จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคและสารพัดบริการทั่วไปแล้ว ทางบริษัทยังมีอีกหนึ่งรูปแบบการลงทุนเป็นร้านยาเอ็กต้าพลัสร้านยาเพื่อสุขภาพในชุมชน ในเครือของ ซี พี ออล จำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้าประเภทยา สินค้าสุขภาพ สมุนไพร อาหารเสริมและเวชสำอาง โดยร้านยาเอ็กต้าพลัสจะเน้นเรื่องของคุณภาพของสินค้า จะมีเภสัชกรประจำที่ พร้อมจะให้คำปรึกษากับลูกค้า โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย จึงเป็นร้านยาใกล้ชุมชนที่ทุกคนไว้ใจ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สองล้านสามแสนสามหมื่น บาททั้งนี้ก่อนการลงทุนควรศึกษารายละเอียดและคุณสมบัติของผู้ที่สนใจให้เข้าใจ เพื่อโอกาสในการลงทุนที่มีกำไรมากขึ้นค่ะ โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ ถึง เจ็ด และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หก สอง ถึง สี่ ห้า นพรัตน์ ยี่สิบ ยุคนี้การค้าปลีกต้องเน้นที่ราคาเหมาะสมกับรายได้ของคนส่วนใหญ่ เราจึงได้เห็นร้านสินค้าราคาประหยัดขยายสาขาได้มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการลงทุนค้าปลีกในธุรกิจนี้ ปัจจุบันทำได้ไม่ยาก เพราะมีการลงทุนในรูปแบบแฟรนไชส์ให้เลือก ซึ่งแฟรนไชส์นพรัตน์ ยี่สิบ คือร้านสินค้าราคาเดียว โดยมีสินค้าต่างๆมากมาย เช่น สินค้าพลาสติกต่างๆ จานชาม เมลามีน เซรามิก สินค้าเครื่องครัว สินค้าเครื่องเขียนสำนักงาน สินค้าเครื่องมือช่าง ของเด็กเล่น สินค้าตกแต่งบ้าน สินค้าไอที การลงทุนมีให้เลือก หก รูปแบบ งบการลงทุนมีตั้งแต่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท โดยแต่ละแพ็กเกจจะได้รับสินค้าตั้งแต่ สี่ร้อย ไปจนถึง สองพัน รายการ ตามแต่ละแพ็กเกจที่เลือก พร้อมอุปกรณ์ต่างๆ การวางระบบบริหารจัดการในร้าน การส่งเสริมการตลาด การอัปเดตสินค้าใหม่ๆ การรับประกันสินค้าที่ขายไม่ดี สามารถเปลี่ยนได้ภายใน หนึ่ง เดือน ถือเป็นอีกแฟรนไชส์ที่ลงทุนง่ายและขายดี มีกำไรต่อเนื่องกันแบบระยะยาวค่ะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม และ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด สี่ เก้า แปด แปด เจ็ด ปัจจุบันธุรกิจค้าปลีกแม้จะมีการแข่งขันที่สูง แต่อัตราการเติบโตก็ยังสดใส เคล็ดลับสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจอยู่รอด และมีกำไร ต้องรู้จักการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการทำการตลาด เน้นทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสและสร้างยอดขายได้มากขึ้นค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchise Center และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ